พี่ชายคะฉันอยากกินกุ้งดองพี่ต้องทำให้ฉันเดี๋ยวนี้แล้วเอาขี้กุ้งออกให้หมดจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้และจับตาดูพี่ทุกกระบวนการพี่เอาขี้กุ้งออกไม่ครบทุกตัวฉันจะไม่ยอมกินจริงๆด้วยและฉันจะฟ้องการทำกุ้งดองเราต้องใส่ใจทุกวิธีการ
และ ฉัน ถ้า แม่
เหมือนกับฉันที่กำลังจับตามองอย่างไม่ห่างค่ะพี่ชายต้องสู้เขาตอนนี้คุณมาถึงครึ่งทางสังเกตว่าเขาเริ่มเมื่อยและเขาก็นั่งเส้นดำกลางหลังของกุ้งใครจะผ่าออกก็ได้เพื่อความสวยงามแล้วก็การเอาเส้นดำกลางหลังโดยการจิ้มออกแบบนี้จะทำให้กุ้งดูสวยงามมากกว่ามันก็ทำง่ายมากถ้าเราใช้คนอื่นทำเหมือนฉันยังไงล่ะ
เอา ฉันแล้ว ลง แต่ และ เหมือน เย่
ในที่สุดคุณก็ทำเสร็จแล้ว เราต้องจัดเรียงกุ้งใส่กล่อง วันนี้พี่ก็แกะขี้กุ้งเท่านั้น พี่ไม่ต้องทำน้ำดอง เพราะว่าฉันสงสารพี่เอานี่ไปเลยคันจังเคจังรสซอสพริกเกาหลีของ
เอา ซอส
Mr.K พี่ชายทำอะไรก็ดูดีไปหมดปรุงรสไม่รอดสักอย่าง
แต่
เพราะฉะนั้นซอสสำเร็จรูปนี่แหละคือทางออก เอาล่ะ ปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ1คืน1คืนผ่านไปไวมากๆเลย ว้าว ตอนนี้กดซอสมาเขาแถมน้ำจิ้มสุกี้ญี่ปุ่นมาให้ด้วย เราไม่ต้องทำอะไรเองเลยสักอย่างยกเว้นแกะขี้กุ้ง เอาล่ะเทใส่จานเลย ใครที่รักกุ้งดองต้องชอบสิ่งนี้สุดๆชายก็จะสาธิตวิธีการกินนะคะ
พี่
ถ้ากินกับสาหร่ายแล้วก็ใส่น้ำจิ้มแบบนี้ลงไปโรยหอมเจียวอีกนิดนึง โอ้โหคำนี้แต่เขาไม่ให้ฉันกิน
ฟินมาก
ฉันจะฟ้องแม่
ไม่เป็น
ไรเราทำคำใหญ่กว่าเดิมได้ ซอสเข้าเนื้อกุ้งกำลังดี ถ้าเป็นปลาแซลมอนน่าจะดีกว่านี้นะพี่ชายฉันขอตังค์ซื้อปลาแซลมอนหน่อยแล้วก็ขอตังค์ซื้อน้ำดองด้วยนะกดที่ตะกร้ารอตอนนี้เลยกดที่ตะกร้าได้เลยนะ
พี่ เดี๋ยวฉัน ทุกคน